สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะกลับเข้ามาสู่ในช่อง Incredible Tarot by นกนะคะ ก็จะเป็นปกติเนาะพูดไปนกก็จะสับไพ่ไปก็คือเพื่อที่จะตั้งสมาธิไปด้วยในตัวนะคะ วันนี้นะคะจะเป็นในส่วนของลัคนาราศีพิจิกนะคะ ในเดือนมิถุนายน 2563 ดวงความรักความสัมพันธ์ของชาวพิจิกทั้งดวงคนโสดคนมีคู่ และคนที่มีคนคุยแบบสถานภาพไม่ชัดเจนนะ เรามาดูกันว่าในเดือนมิถุนายนนี้ ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ขอเกริ่นนิดนึงนะคะสำหรับชาวพิจิกนะคะ ใครอยากจะรู้ว่าตัวเองอยู่ลัคนาราศีพิจิกหรือเปล่าสามารถเข้าไปเช็คได้ในแฟนเพจ Facebook Incredible_tarot65 ตามลิงก์ที่ทิ้งให้อยู่ด้านล่างนี้เพื่อนๆเข้าไปเช็คได้เลยว่าตัวเองเป็นลัคนาราศีพิจิกไหมดูได้ทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าคิดว่าตัวเองเป็นลัคนาก็เช็คลัคนาดูลัคนาได้ แต่ถ้าตัวเองคิดว่าน่าจะตรงกับราศีมากกว่าก็ดูราศีได้เช่นกันนะ มา ชาวโสดค่ะ เดือนมิถุนายนพิจิกเป็นอย่างไรกันบ้าง ขออภัยถ้าเสียงนกรบกวนนะคะ เพราะว่าวันนี้เราลองมาอัดคลิปในช่วงกลางวันดูบ้างว่า energy ในการเปิดไพ่มันจะเหมือนกลางคืนหรือเปล่า เพราะว่าจริงๆ อย่างที่บอกคือนกค่อนข้างที่จะชอบเปิดไพ่กลางคืนเพราะมันเงียบ นะคะ แต่กลางวันเนี่ยบางทีเราอยากจะลองเปลี่ยน energy ดูบ้างนะ โอเค ชาวโสดนะคะ ชาวโสดเดือนพิจิกนะ The Hermit 4 เหรียญ 8 ดาบ และไพ่ 6 เหรียญนะคะ ชาวพิจิกค่ะ คุณเป็นคนค่อนข้างที่จะใจบุญสุนทาน เป็นคนที่มีศีลสูงนะน้องใช้คำว่าศีลสูงจริงๆ เพราะว่า เดือนนี้คุณน่าจะ ไม่อยากมีใคร คุณน่าจะอยากอยู่คนเดียว อยากที่จะโฟกัสไปในเรื่องของสิ่งใดสิ่งหนึ่ง โดยที่ไม่ได้ประวิงเขาเรียกอะไร ไม่ได้ระแวดระวัง หรือว่าไม่ได้โฟกัสด้านอื่นเลย คุณอยากจะอยู่นิ่งๆ บางท่านถึงกับเข้าวัดเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความใจบุญสุนทาน ในเรื่องของการให้ คุณน่าจะเป็นผู้ให้มากกว่าผู้รับเลยด้วยซ้ำนะคะ อาจจะมีการเดินทางเร็วๆนี้หรือเปล่า คุณเหมือนจะหันหลังให้กับทุกสิ่งทุกอย่าง ความเบื่อหน่าย ความ กับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น มันทำให้คุณรู้สึกเซ็งบางครั้งเนี่ยอยากจะหันหน้าเข้าวัดไปใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติในธรรมชาติ ประมาณนั้นมันเหมือนประมาณว่าคนโสดเนี่ยมันจะพูดยังไงอะ ถ้าเป็นลักษณะแบบคือ อยากจะละทิ้งทางโลกแล้วอะ <laughs> อยากจะหันหน้ามุ่งทางธรรมหรือว่าไปอยู่อะไรคนเดียว ไปเก็บตัวอยู่คนเดียวเลยมากกว่าสำหรับชาวโสดนะคะ นกมองว่าช่วงนี้ไม่มีอะไรหวือหวาในเรื่องของความรัก อยากจะใช้ชีวิตอยู่ในความสันโดษนะคะสำหรับคนโสดนะโอเคไหม ทีนี้เรามาดูว่าในเรื่องของคนที่มีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนขออภัยถ้านกพูดเร็วไปคอมเมนต์ได้นะคะติติงได้ไม่เป็นไรจะเอาเป็นติเพื่อก่อนะจ๊ะ โอเคคนที่มีคนคุยความสัมพันธ์ของคุณไม่ชัดเจนเป็นอย่างไรกันบ้าง คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนน้องมองว่าตอนนี้คุณดิวอยู่กับคนที่ค่อนข้างที่จะเก่งมีอายุนะคะหรือว่าเป็นดิวกับต่างชาติก็ได้ทีนี้ว่าทำความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ยนกก็เลยมองว่ามันมีสามดาบขึ้นมาความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่เนี่ยมันเหมือนประมาณว่ามีใครบางคนเขาไม่ได้สนใจคุณเลยนะ คนที่คุณดิวอยู่มันเหมือนว่าเขาค่อนข้างที่จะโฟกัสเรื่องการเงินและการงานของเขามาก มากกว่าความสัมพันธ์มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกแบบเสียใจอะ เนาะเขาค่อนข้างที่จะมี ความสุขกับสถานะของเขาคือมันไม่ได้ อาจจะพูดยังไงดีคือเหมือนประมาณว่าเขาไม่ได้สนใจเราเท่าที่ควรเป็นคนค่อนข้างที่จะบ้างานคนของคุณเป็นคนค่อนข้างที่จะบ้างานแล้วก็ มันเลยทำให้คุณรู้สึกโดนทอดทิ้งโดดเดี่ยวไปหรือเปล่ามัน ไม่มี อะไรที่มัน take action ทำให้คุณรู้สึกได้ว่าเขากำลังสนใจในส่วนที่คุณกำลังมอบความรู้สึกดีๆให้เขาดังนั้นเนี่ยถามว่าความสัมพันธ์ทุกวันนี้มันชัดเจนไหมมันชัดเจนคือชัดเจนนะคือว่าเขาน่าจะสนใจงานหรือว่าสิ่งรอบตัวมากกว่าสนใจในเรื่องของความรักนะคะมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกหัวเสีย ไปพักหนึ่งเลยแหละอาจจะเป็นช่วงเดือนมิถุนายนนี่แหละที่เขาค่อนข้างที่จะบ้างานแล้วก็ค่อนข้างที่จะโฟกัสในเรื่องของการหาเงินมากกว่าก็จะบอกว่าก็อย่าเพิ่งไปเสียใจอะไรไปนะคะก็คือต่างคนต่างต้องใช้ชีวิตในแบบฉบับของตัวเองถ้าความรักของคุณเนี่ยมันยังไม่ได้ถูกเปิดเผยต่อสาธารณชนก็ยังไม่ต้องไปแปลกใจหรือว่ายังไม่ต้องไปพารานอยนะเพราะว่าตอนนี้จริงๆถามว่าคุณก็เจ็บเจียนตายเหมือนกันที่ผ่านมานะมันอาจจะมีคนเข้ามาในความสัมพันธ์เป็นไปได้ไหมเป็นไปได้นะคะคนที่เข้ามาอาจจะ เข้ามาในลักษณะการติดต่อพูดคุยเรื่องการงานเขาอาจจะไปเหมือนว่า ไปดีลกับคนนั้นด้วยไหมที่ทำให้คุณรู้สึกแบบหัวเสียเหมือนประมาณ ไม่ได้สนใจฉันเลยสนใจแต่เรื่องงานสนใจแต่เรื่องลูกค้าของคุณ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึก กินแห้ว นะคะก็ให้ลองดูว่าหลังจากเดือนมิถุนายนไปมันจะมีอะไรเข้ามาดีๆหรือเปล่าแต่ถ้าเป็นเดือนมิถุนายนของชาวพิจิกคุณอาจจะต้องอยู่กับความเสียใจความรู้สึกน้อยอกน้อยใจกับใครบางคนที่กำลังบ้างานมากกว่าเรื่องความรักนะคะ ทีนี้ ชัดเจนไหม คนมีคู่กันบ้าง เดี๋ยวจะไปแล้ว วันนี้จะต้องไปธุระนะ ขออนุญาตรีบๆนะคะ คนที่มีคู่แล้วเป็นอย่างไรคะ คนมีคู่แล้ว คนมีคู่แล้ว ความสัมพันธ์ของคุณเป็นอย่างไรกันบ้างเอ่ย ชาวพิจิกนะ 7 ถ้วย The Death 10 ถ้วย ว้าว และไพ่1เหรียญนะคะ สำหรับชาวพิจิกที่ มีคู่แล้วนกมองว่าสถานการณ์ของคุณค่อนข้างที่จะไปได้สวย The Death สำหรับนกไม่ได้น่ากลัว แต่ว่ามันเป็นการจบกับปัญหาบางอย่างหรืออะไรที่มันเคยคาราคาซัง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆ ตอนนี้ความเป็นครอบครัวกลับมาเหมือนเดิม แล้วก็เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะได้ข่าวดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องถ้าคุณกำลังพยายามที่จะมีลูกน้อยนะคะ มันถึงเวลาที่จะมีอะไรดีๆกลับเข้ามาอีกครั้งแล้วก็ได้นะคะ เนาะ ถ้าสมมุติว่า มันมีปัญหามาก่อนหน้านี้ คุณมีตัวเลือกเข้ามา คุณมีอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกแบบว่ามันเยอะ มันไม่รู้จะไปทางไหนต่อสำหรับความสัมพันธ์นะ ตอนนี้เนี่ยนกมองว่าคุณและเขากำลัง ความเป็นครอบครัวเนี่ยมันจะกลับมา แล้วก็อาจจะได้ทรัพย์ก้อนโต หรือว่าอาจจะได้พินัยกรรม หรือว่าอาจจะได้มรดกกับครอบครัวก็ได้นะคะ ก็คือความมันจะได้เงินหรือว่าจะได้ของขวัญที่ถูกใจนะคะ ที่ทำให้ชาวพิจิกเนี่ยรู้สึกแบบ มันคุ้มค่ากับการรอคอยกับการต้องจบบางอย่าง นะ เห็นไหมคะ ถ้าคุณรอน้องอยู่นะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยถ้าพยายามที่จะมีลูกนะคะ 3ถ้วยมา มันมีแต่เรื่องดีๆแล้วคุณพิจิกขาก็แสดงความยินดีด้วยล่วงหน้าเลยสำหรับเดือนมิถุนายน แล้วก็บอกก่อนว่าการเปิดไพ่ของน้องเนี่ยมันเป็นการเปิดไพ่แบบทั่วไป มันอาจจะไม่ได้เกิดกับคนทุกๆคน ถ้าคุณอยากจะรู้ว่าในหน้าไพ่ที่นกเปิดให้เนี่ยมันจะเป็นของคุณไหม อันนี้นกแนะนำว่ามาดูดวงส่วนตัวนะ แต่อันนี้คือเป็นไพ่โดยรวมนะคะ ก็ขอให้เข้าใจตามนี้ ส่วนวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณมากๆสำหรับชาวพิจิกนะคะ แล้วก็ขอตัวไปก่อนแล้ว ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ในเดือน มิถุนายนแล้วก็อะไรกรกฎาคมเนาะแป๊บเดียวเองครึ่งปีแล้วนะคะ ก็ขอขอบคุณจริงๆ ก็กดไลค์กด Subscribe กดติดตามได้เลยใน ปุ่มด้านล่างนะคะ วันนี้ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า